สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ วันนี้นะคะเนยพามาชมทาวน์เฮาส์ค่ะที่อยู่นอกโครงการนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็มีความร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากๆเลย อีกทั้งยังเดินทางสะดวกนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลค่ะจากถนนเมนนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อเนี่ยด้วยถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ ไปสู่ใจกลางเมืองระยองได้อีกด้วย รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ และแน่นอนว่าตอนนี้ค่ะก็ถึงบ้านของเราที่พามาชมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ด้านหน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่สี่นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดสอง ตารางวา มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้หนึ่งคันนะคะ ส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะก็จะเป็นบริเวณห้องโถงนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันนะคะ บริเวณห้องโถงกว้างขวางค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ต่างๆนะคะ เมื่อเดินลึกเข้ามาในตัวบ้านค่ะ ยังสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้อีกด้วยค่ะ มีการแบ่งโซนบริเวณห้องครัวไว้แล้วนะคะสำหรับตัวบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการต่อเติมเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะแล้วก็ตู้เก็บของค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำโซนนี้นะคะ สามารถทำครัวได้แล้วก็วางเนี่ยเป็นพวกเครื่องซักผ้าต่างๆได้ค่ะ เปิดประตูออกไปด้านหลังตัวบ้านนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ ซึ่งสามารถใช้เป็นบริเวณพื้นที่ในการทำพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ สำหรับห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะ เตียงนอนค่ะได้ถึง สามถึงหก ฟุตนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้เลย ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ ก็คือจะมีประตูบานสไลด์นะคะ ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในตัวอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกับห้องนอนหลักเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านนอกโครงการระยอง เริ่มต้นที่หน้าโลตัส นิคมพัฒนา ขับตรงไปบนถนน สามสามเจ็ดห้า ประมาณ เก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนน สองศูนย์หนึ่งห้า ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นตรงเข้าไป สามร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้าน และตอนนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าบ้านบ้านนั่นเองค่ะ สามารถดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้ iOS หรือว่า Android นะคะ ซึ่งภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งทรัพย์พร้อมขายเนี่ยสภาพดีมากมายให้คุณได้เลือกรับชมเลย อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะ พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยนะคะ ส่วนสำหรับ อี พี หน้าค่ะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ